ก่อนมาอบรมนะครับให้ตัวเองเจ็ดนะครับจะย้ายสังกัดไปเป็นตำแหน่งที่สูงกว่าก็คือจะไปเป็น manager เต็มตัวก็เลยจะมาติดอาวุธหาความรู้เพิ่มเติมเพื่อที่ว่าจะได้ลดข้อผิดพลาดในการเริ่มต้นงานที่ใหม่นะครับหลังมาอบรมครับให้ตัวเองเก้าเลยครับได้ทักษะทั้งเก้าข้อก็คือใช้ได้หมดเลยนะครับแล้วก็ที่ชอบที่สุดก็คือทักษะการดูแลลูกน้องที่ไม่ใช่แค่งานแต่เป็นเรื่องของใจหนังสือนะครับคุณภาพดียอดเยี่ยมนะครับเพราะว่านอกจากเนื้อกระดาษจะดูดีดูมีราคาดูมีมาตรฐานอะไรเนี่ยความรู้ที่บรรจุอยู่ภายในเนี่ยก็เรียกว่าอัดแน่นเต็มๆนะครับ
ก่อนอบรมให้ ห้า คะแนนครับ เรื่องของเทคนิคในการคุยงานกับลูกน้องครับ แล้วก็การสื่อสารการ coaching งานกับลูกน้องอะครับว่าอาจจะยังไม่ดีพอหลังอบรมผมให้ แปด คะแนนครับ ได้เทคนิคมากขึ้นครับ เนื้อหาที่ได้รับเพิ่มเติมก็คือเทคนิคการ coaching งานครับ แล้วก็การสื่อสารคู่มือในการเรียนนะครับ ทันสมัยแล้วก็ดูน่ารักแล้วก็อ่านแล้วเข้าใจง่ายครับ มีเนื้อหาที่เอาไปใช้ในการทำงานได้จริงเยอะมากเลยครับ
ท่านใดสนใจจองอบรมในรอบถัดไป ทักมาที่ ไลน์ แอท HRODTHAI ได้เลยนะคะ
HRODTHAI สถาบันฝึกอบรมด้านทรัพยากรมนุษย์